นะคะวันนี้นะคะในใบงานที่ 4 ค่ะ เรื่องโครงงานกระดูกดุกดิกนั่นเองนะคะ ให้เด็กๆนะคะ เติมคำลงในช่องว่างให้ถูกต้องนะคะ เด็กๆมาดูก่อนเลยค่ะ มาดูข้อที่1นะคะ แต่เขามีตัวอย่างให้ดูนะ เห็นไหมคะ มีคำว่าอะไรบ้างเอ่ยชาวนา ม้าลาย งูดุ ปูนา ปลานะคะ มาเริ่มจากข้อที่1เลยค่ะ ให้เด็กๆดูภาพด้านหลังนะ นี่คือภาพของอะไรเอ่ย ปูใช่ไหมคะ เมื่อกี้เราดูแล้วเมื่อกี้ปูนานั่นเองนะคะ ให้เด็กๆนะคะ เขียนลงไปเลยค่ะ ปูนาไหนดูสังเกตดูซิอันไหนปูนาเอ่ยถูกต้องค่ะ ข้อนี้นั่นเองนะคะช่องสีเขียวนะคะ ปูนามีตัวอะไรบ้างนะคะเขามีสระอะไรให้แล้วสระอูกับนอหนู เพราะฉะนั้นเราต้องเติมคำในช่องว่างให้ถูกต้องนะคะ เริ่มจากเขียนปอปลาลงไปช่องแรกค่ะ ปออู ปูนะคะ ต่อไปอีกตัวหนึ่งเหลือตัวไหนคะ สระอาค่ะเก่งมากเลย อ่านพร้อมกันค่ะ ปออู ปู นออา นา อ่านว่าปูนาค่ะ จากนั้นนะคะให้เด็กๆนะคะทำได้เลยค่ะ ลงมือทำได้เลย